ในเรื่องของตำนานในการปราบอสูรราชสินธุระ หรือพูดง่ายๆก็คือเหล่าผู้ที่ หวังแต่จะร่ำจะรวยอย่างเดียวโดยไม่สนบาปบุญคุณโทษใดๆทั้งหลาย เหล่านั้นแหละ คืออสูรราชสินธุระ ซึ่งเป็นทิฏฐิค่านิยมของผู้คนในสังคมทั้งหลาย ที่ได้เสื่อมทรามไป โดยไม่รู้ว่าที่มาของระบบเงินตราทั้งหลายนั้น มาจากระบบ พรหมวิหารสี่ ของพุทธบริษัท ของพระพุทธเจ้าในยุคสมัยกาลก่อน เมื่อไม่รู้ที่มาที่ไปทั้งหลาย ก็แม้แต่สภาวะของความเป็นพรหมก็ยังจะเอาเงินไปซื้อเอา ประมาณนั้น จึงได้เห็นว่าในเรื่องราวของ อสูรราชสินธุระนั้น พอ องค์ปฐมพรหมให้พรเสร็จสับ ก็คิดที่จะใช้กำลังของตนเองเนี่ย รัด องค์ปฐมพรหมผู้ให้กำเนิดตน ให้ตายเพื่อพิสูจน์ ว่ามีอำนาจอย่างแท้จริง ซึ่งก็หมายถึงอะไรปรากฏการณ์ในยุคสมัยนี้ก็คือ เรียกว่า พวกฮุบกิจการ ในพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เป็นไปด้วย แนวทางแห่งหลักพรหมวิหารทั้งหลาย ที่มีเอาไว้ใช้เพื่อช่วยเหลือเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายที่ ให้มีสถานภาพดำรงอัตภาพอยู่ได้ในสังคม ตามบทบาทฐานะหน้าที่อันควรแก่ตนตามกำลัง ของสมาธิสติปัญญาของตน อสูรราชพวกนี้เนี่ย ก็เหล่าผู้คนทั้งหลายพอได้มีบทบาทหน้าที่ปั๊บ ก็คิดที่จะฮุบกิจการของพุทธบริษัทเป็นของตนเอง นั่นแหละ คือวีรกรรมของ อสูรราชสินธุระ จึงถูกสาป สาปให้ไปเป็นอสูร พวกที่มีแต่ความเสื่อมทรามไม่เจริญ อยู่แต่ในวงวงเวียนแห่งการสร้างบาปสร้างกรรม และต้องชดใช้หนี้กรรมทั้งหลาย จนถึงวาระการหนึ่งที่ ถูกถีบออกจาก โลกธาตุออกไปสู่ห้วงอวกาศ ในจักรวาล นั่นแหละคือที่มา แต่เขาถีบยังไง